สวัสดีนะฮาทุกคนวู
Today นี้เราจะมาดูของใหม่กันนะคะ ว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างสำหรับคนที่ยัง login เฟซไม่ได้ ไม่ต้องท้อไปนะคะ เราได้รหัสคือแน่นอนค่ะ ไปดูของใน loot กันก่อนเลยหวังว่าจะได้รหัสทันก่อนหมด loot นะอารือ ตากับปากสวยมากกแม่อยากได้เวอร์มาสุ่มกันนะ มีแต่ของงามๆขอให้เกลือเกลือกันนะทุกคน มาดูกันค่ะว่ามีไรบ้างอันนี้กิจน่าจะเพิ่งเข้านะคะ ของเลยไม่เยอะไปดูกันค่ะ อันนี้เราชอบมาก มันจึ้งสุดอยากได้ให้รหัสหลักเลยค่ะแง มีของเท่านี้นะคะ วันแรกขอให้ได้รหัสคืนไวๆกันนะทุกคน เหงาเป็นบ้าแล้ว กิจนี้เราชอบชุดกับพื้นหลงนะสวยมากจริงไว้มาอัปเดตตู้กันใหม่นะคะ ไปก่อนบาบุยอย่าท้อกันนะทุกคนฝันดีราตรีสวัสดี